สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นแนวทางความฝันโค้งสุดท้าย ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะสำหรับวันนี้นางแมส่งคลิปเร็ว อาจจะมีความฝันที่มาในเช้าวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หากมีเวลานางแมจะพยายามนำส่งคลิปอีกครั้ง วันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความฝันกันเลยค่ะ ฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝันเห็นเด็กอนุบาลมีขนมติดคอ ในฝันท่านจึงช่วยเขาและมองที่หน้าเด็กจำได้ว่าเป็นน้องชื่อจินดามณีเป็นกุมารที่บ้าน ท่านมองที่ห่อขนมที่น้องกินเห็นเป็นตัวเลข สองศูนย์สองแปดสามสาม ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นเทียนแกะสลักแล้วที่เทียนมีตัวเลขจึงเอาตัวเลขใส่ขันแล้วโยนขึ้น ในฝันท่านโยนได้หมายเลข ห้าห้าเจ็ด ต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าตัวเองได้ยินเสียงคนพูดหมายเลข หนึ่งสี่ ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองขับมอเตอร์ไซค์สามคืนติดเลย รถที่ท่านขับในฝันทะเบียน หกเก้าเก้าสอง ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปปากซอย แล้วรถเกิดดับทันที เพราะน้ำมันหมด ท่านผู้ฝันจึงเติมน้ำมันสองขวด เพื่อจะเลี้ยวรถทำให้รถล้ม แต่ท่านนำรถลุกขึ้นได้แล้วขี่ต่อไป รถที่ท่านขับในฝันทะเบียน สี่จุดจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นงูยักษ์สามตัวมีหลายสีอยู่ในแหล่งน้ำ งูขึ้นจะมาหาท่าน ท่านผู้ฝันวิ่งหนีแล้วงูนอนขดอยู่ข้างหน้า ท่านจึงวิ่งไปที่กระท่อม แล้วในกระท่อมเห็นแผ่นไม้มีตัวเลขแขวนไว้เป็นหมายเลข เก้าสองหนึ่ง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นพี่ที่ทำงาน เขาขับรถพาไปเก็บมะเขือเทศ มีแต่ลูกสวยๆ เก็บได้ถุงใหญ่ เอาไปฝากเพื่อนๆที่ทำงานด้วย ความจริงพี่คนที่ท่านฝันถึง เขาขับรถไม่เป็น รถที่เขาขับในฝันทะเบียน สามศูนย์เก้าเจ็ด ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองขับรถฝ่ากองเลือดที่เกิดอุบัติเหตุรถชนอยู่ที่พื้น มีเลือดเต็มพื้นและเห็นเครื่องในกระจายอยู่ที่ถนนเยอะมาก รถที่ท่านขับในฝันทะเบียน สี่จุดห้าหกเจ็ดเจ็ด ต่อมานะคะผู้หญิงฝันเห็นบ่ออุจจาระอยู่กลางบ้าน จึงนำฝามาปิดไว้กลัวลูกสาวจะตก จากนั้นภาพตัดมาที่ลักษณะคล้ายไปงานประมูลพระ แล้วมีคนบอกประมูลให้โชคหน่อย คำว่าโชคในฝันลักษณะท่านผู้ฝันเข้าใจว่าเป็นชื่อของตัวเองในฝัน เขาประมูลได้ในราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาท บ้านที่ท่านฝันถึงเลขที่ ห้าสิบ หมู่ ห้า ต่อมานะคะผู้หญิงฝันว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนไม่รู้ แล้วฝนตกน้ำท่วม เห็นปลาดุกเยอะมาก แต่ท่านไม่ได้จับ เพราะว่ารถใกล้จะน้ำมันหมด ขับต่อไปเจอตำรวจตั้งด่าน จึงเลี้ยวรถกลับไม่ได้จับปลาเลย รถที่ท่านขับในฝันไม่แน่ใจ ท่านผู้ฝันมีรถสองคัน ทะเบียน เก้าสี่สี่ และอีกคันหนึ่ง เก้าสองสี่เจ็ด ต่อมานะคะผู้หญิงฝันว่าลอตเตอรี่ที่ออกในฝันเป็นหมายเลข ห้าสาม ในฝันท่านถูกลอตเตอรี่ด้วย เพราะว่าท่านเป็นคนขาย แล้วลอตเตอรี่เหลือห้าใบสุดท้าย ขายออกไม่ได้ ทำให้ท่านถูกลอตเตอรี่หมายเลขท้าย ห้าสาม ฝันต่อมานะคะผู้หญิงฝันว่ารถจมน้ำทะเล ในฝันท่านร้องไห้หนักมากเลย รถที่ท่านขับในฝันทะเบียน สามสองเก้า คนฝันเกิดเมื่อวันที่หนึ่งเดือนสอง พศสองห้าสองหก ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ที่นางแม่ได้เล่าค่ะ ผู้หญิงฝันว่าโทรศัพท์ระเบิด เครื่องกระจาย แล้วซีมตก ท่านผู้ฝันได้หยิบซีมขึ้นมาดู ความจริงแล้วซีมเบอร์โทรศัพท์ของท่านมีสองเบอร์เลขท้าย ศูนย์หกสาม และอีกเบอร์หนึ่ง ห้าเก้าห้าห้า แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่นำมาเสนอค่ะ ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีและมีความสุขตลอดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ